มาแล้วครับ ข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการเทคโนโลยีทั่วโลกเลยทีเดียว เมื่อเกาหลีใต้ตัดสินใจเล่นใหญ่ ทุ่มสุดตัวในสนามแข่ง AI ที่กำลังร้อนระอุอยู่ในตอนนี้ครับ ก็คือว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาประกาศใช้กฎหมายพื้นฐานด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรียกว่า AI Basic Act อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นประเทศแรกของโลกเลย ที่มีกฎหมายเข้ามาควบคุมดูแล AI แบบเต็มรูปแบบ ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองมากๆเลยครับ และแน่นอนครับ พอมีกฎหมายนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยคำถามใหญ่ก็ตามมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ นี่จะเป็นก้าวสำคัญที่ส่งให้เกาหลีใต้กลายเป็นผู้นำในเวทีโลก หรือว่ามันจะเป็นกฎเกณฑ์ที่กลับมาฉุดรั้งนวัตกรรมของประเทศตัวเองกันแน่ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ เจาะลึกกันไปทีละประเด็นเลยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่างานนี้เกาหลีใต้เขาเดินเกมเร็วจริง ๆ คือชิงลงมือก่อนใครเลย ในขณะที่ผู้เล่นเบอร์ใหญ่อย่างสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ย กฎหมาย EU AI Act ของเขายังต้องรอให้มีผลบังคับใช้แบบเต็มรูปแบบนู่นเลยครับ ปี 2027 การออกตัวแรงแบบนี้ก็เหมือนเป็นการปักธงในสนามแข่งระดับโลกให้รู้กันไปเลยครับ แต่ว่าเบื้องหลังกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องการกำกับดูแลเฉยๆนะครับ แต่นี่คือยุทธศาสตร์ชาติที่ตั้งเป้าไว้เลยว่า จะผลักดันให้เกาหลีใต้ก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในสามมหาอำนาจด้าน AI ของโลกให้ได้ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วไอ้กฎใหม่ที่ว่าเนี่ย มันมีรายละเอียดอะไรบ้างที่บริษัทต่างๆ ต้องรู้ต้องเตรียมรับมือ ไปดูกันเลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ หัวใจหลักของกฎหมายนี้เนี่ยมีอยู่ 2 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกัน ข้อแรกก็คือ AI ที่มีความเสี่ยงสูง จะต้องมีมนุษย์คอยกำกับดูแลอยู่เสมอ และข้อ 2 ก็คือคอนเทนต์อะไรก็ตามที่สร้างโดย AI จะต้องมีป้ายบอกให้ชัดเจน ต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่ากฎข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้กับ AI ทุกประเภทนะ แต่จะโฟกัสไปที่ระบบที่มันมีผลกระทบสูงๆ จริง ๆ อย่างเช่น AI ที่ใช้ควบคุมระบบขนส่งสาธารณะ หรือว่าระบบประเมินสินเชื่อของธนาคาร ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับความปลอดภัยและเงินในกระเป๋าของเราโดยตรงเลยค่ะ แล้วเพื่อให้เห็นว่าเขาเอาจริงเอาจังแค่ไหนเนี่ย ถ้าบริษัทไหนไม่ยอมติดป้ายบอกว่าคอนเทนต์นี้สร้างจาก AI นะครับ โทษปรับนี้ไม่เบาเลยนะ สูงสุดถึง 30 ล้านวอน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 640,000 บาทเลยทีเดียว โห และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวเริ่มจะเข้มข้นขึ้นมา เมื่อวิสัยทัศน์ของทางรัฐบาล กลับดูเหมือนจะสวนทางกับความกังวลของคนในวงการสตาร์ทอัพอย่างจัง คือมันเหมือนกับมองกันคนละมุมเลยครับ ฝั่งรัฐบาลเขาก็บอกว่ากฎหมายนี้เนี่ยก็เหมือนการสร้างถนนที่ปลอดภัย ให้นวัตกรรมได้วิ่งไปข้างหน้าแบบมั่นคง แต่ฝั่งสตาร์ทอัพกลับมองว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ถนนสิ มันคือลูกระนาดชัดๆ ที่จะทำให้พวกเขาต้องชะลอความเร็ว จนอาจจะตามคู่แข่งไม่ทันนะสิครับ ทางฝั่งรัฐบาลเองนะครับท่านรัฐมนตรีแบกยองฮุน ก็ให้ภาพไว้ชัดเจนเลยว่า กฎหมายฉบับนี้เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐาน ที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของเกาหลีใต้ในโลกของ AI แต่พอมาฟังเสียงจากอีกฝั่ง กลุ่ม Startup Alliance เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกลับแบบคมๆเลยค่ะว่าทำไมเกาหลีใต้ต้องรีบเป็นประเทศแรกด้วย ซึ่งมันสะท้อนความกลัวว่าพวกเขาอาจจะเสียเปรียบในการแข่งขันระดับโลกนั่นเอง เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจว่าเดิมพันครั้งนี้ของเกาหลีใต้มันสูงขนาดไหนเนี่ย เราอาจจะต้องถอยออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง แล้วจะเห็นเลยค่ะว่าแนวทางของแต่ละประเทศเนี่ยแตกต่างกันมาก ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือแต่ละเจ้าเนี่ยมีสไตล์ที่ต่างกันสุดขั้วเลย เกาหลีใต้เลือกที่จะเป็นผู้บุกเบิก คือขอลงมือก่อนเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ส่วนสหภาพยุโรปจะมาแนวรอบคอบ ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไปตามระดับความเสี่ยง ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงยืนหนึ่งเรื่องปล่อยให้เป็นอิสระ เพื่อไม่ให้กฎเกณฑ์มาขัดขวางนวัตกรรมครับ พอเราเห็นภาพทั้งหมดแบบนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ การตัดสินใจของเกาหลีใต้ครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการเดิมพันที่ฉลาดหรือเปล่า สถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ มันคือบททดสอบของสิ่งที่เรียกว่า Innovator's Dilemma ในสเกลระดับประเทศเลยก็ว่าได้ คือมันเป็นเหมือนทางสองแพร่งที่เลือกยากมาก ระหว่างจะเร่งสปีดสร้างนวัตกรรมให้ทันชาวบ้าน หรือจะช้าลงหน่อยเพื่อสร้างกฎเกณฑ์ให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งบ่อยครั้งสองอย่างนี้มันก็สวนทางกัน และท้ายที่สุด เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย โลกจะมองย้อนกลับมาที่กฎหมาย AI ของเกาหลีใต้ฉบับนี้ ในฐานะต้นแบบที่นำไปสู่ความสำเร็จ หรือว่าจะมองมันเป็นบทเรียนราคาแพง ที่เตือนใจว่าการรีบออกกฎระเบียบเร็วเกินไป มันอันตรายแค่ไหนกันแน่